สวัสดีครับพบกับรายการเมื่อนักทำทีไปเที่ยว EP ที่ 3 กันแล้วนะครับ นี้เรามาที่จังหวัดอะไรนะครับ
จังหวัดจันทบุรีครับผม
ใช่ครับผมวันนี้เรามีทริปที่จะไปพูลวิลล่าแล้วก็มีทะเลนะครับ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะซื้อของทะเลอะไรมา แล้วก็จะมีอะไรน่าตื่นเต้นในทริปนี้บ้าง ไปดูกันเลยครับทุกคน let's go ก็นะครับเราซื้อของเสร็จแล้ว ได้มาเยอะมากทั้งหอยทั้งอะไรอีกหมึก นี่ถ้าเป็นคนรอบตัวกล้องน่าจะรู้ว่ากล้องกินอาหารทะเลเยอะมากนะครับ อันนี้คุณแม่ของผมเองทักทายหน่อย สวัสดีคนดู
สวัสดีค่ะ
ทุกคนเราไปเก็บของกันเพราะว่าตอนนี้ร้อนมากร้อนไม่ไหวแล้ว ดูแดดแล้วก็ดูหน้าได้นะว่ามันสะท้อนมาแรงแค่ไหน เรา on the way to ที่พักแล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้นรถมาแล้ว แล้วก็สลับคนขับรถเป็นที่เรียบร้อย อันนี้คือคุณแม่นะครับ แล้วก็ทีมงานได้อะไรมาบ้างครับ อย่าบังหน้าสิ
เพียบเพียบอยู่ท้ายรถอีก
อันนี้คือของโปรดคือของโปรดเลยนะครับ คือน้ำพริกแมงดา ตอนนี้ก็ถึงที่พักเราแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ไกด์ก็กำลังเช็คช็อต cg อยู่นะครับ ซึ่งเป็น cg อะไรเดี๋ยวเราจะไปติดตามกัน เบื้องหลังนะครับถ่ายฉากมาริโอกระโดดจนข้อเข่าเสื่อมแล้ว คือหอยมัน ตัวใหญ่มากแบบ เท่ามืออะเดี๋ยวเราจะมาลองดูคำสดกันครับว่า เป็นยังไงบ้าง ราคาถือว่าไม่แรงนะ แบบว่า ไม่ถึง300ครับ กับ หอยตัวเบ้อเร่อแบบว่าใหญ่มากทุกคน เราจะมากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็หอมเจียวนะครับ ขอชิมซีฟู้ดเขาก่อนนี่คือซีฟู้ด แซ่บ ทุกคนดู ตัวใหญ่มากแบบ ไม่ไหวละขอซัดก่อนหนึ่งตัว ดูว่ามันจะสดแค่ไหนหอย นางรมจันทร์นะครับ มา แบบว่า ทุกคนคือมันสดมาก นั่นแหละครับ แม่ก็พามาวัด
วัดเขาบรรจบ
ใช่เราอยู่ที่วัดเขาบรรจบนะครับ
มันเป็นวัดที่อยู่ในป่านะครับ ผมก็เลย ใส่เสื้อเหมือน MINECRAFT แล้วเนี่ย ก็เลยจัดสักหน่อย
สตีฟ นี่ก็เป็นเสบียงของเรานะครับ ซีฟู้ดเน้นๆกุ้งกับหมึกที่จริงยังมีหอยอีกอย่างแต่ว่า น่าจะยังไม่ได้เอาออกมานะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะที่ผมชอบทำมากในวันหยุดอย่างนี้นะครับ ก็คือการ กันปิ้งนะครับ เพราะว่าผมชอบกินอาหารทะเลมากแบบว่า รักอะถ้าเลือก กินได้ก็จะกินแต่ปลาหมึกไปทั้งชีวิตเอาให้หมดทะเลอะไรเงี้ย ทุกคนอันนี้คือสวรรค์แบบ อร่อยมาก อร่อยจริง อีกหนึ่ง activity นะครับคือการร้องเพลงนะครับอันนี้ก็ปกติจะร้องกับน้องสองคน นี่ดู เขาเรียกว่าเสียงสวรรค์นะครับอันนี้
คาราโอเกะ
สวรรค์ลงโทษครับอันนี้ แวะกินข้าวครับตอนเที่ยงร้อนมากตอนนี้ดูแดดข้างหลังน่าจะเห็นอยู่ดูโอ้โห แต่ว่า วิวสวยใช้ได้นะครับ ก่อนเข้าที่พักแล้วก็ก่อนไปทะเลจริงๆตรงนี้มันก็ทะเลแล้วแหละแต่ว่า นั่นแหละครับมันร้อนมากร้อนแบบ ร้อน แย่ทุกคนเราถึงทะเลกันแล้วครับตอนนี้ดู อันนี้เราอยู่ที่หาดอะไรนะครับ
หาดทรายครับ
หาดทรายไม่หาแต่ว่าอยากเล่นนะตรงนี้ เราอยู่กันที่หาดแม่พิมพ์นะครับนี่แสงกำลังสวยเลย โคตรเราถึงทะเลแล้วจะบอกว่าบรรยากาศมันแบบว่าสวยมากดูท้องฟ้าเดี๋ยวให้ดู นี่เป็นไงพระอาทิตย์สวยมากแต่หน้าดำไปแล้วอ่ะโอเคกลับมาที่เดิม ก็น่าจะเป็นการปิดคลิปของที่นี่แหละก็ผมกำลังจะเตรียมขับรถกลับบ้านนะครับ หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปกับคลิปนี้ครับเพราะว่าผมสนุกมากนะคือทุกคนไม่สนุกแต่ผมสนุกนะครับ <laughs> ซึ่งผมหวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับผมด้วยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้มี EP หน้า และเจอกันสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย